ทุกคนคลิปนี้เราพามาดู ชายชนนะคะ พอดีเมื่อวานไปงานแต่งค่ะ ไม่อยู่บ้าน ก่อนหน้านั้นนะคะ เราก็สำรวจบอสีของเราแล้วนะ ดูพวก ศัตรูพืช พวกหนอนเนี่ยค่ะ พอช่วงนี้ฝนตกนะ หนอนเขาจะเยอะ ต้นนี้นะคะ เราก็ได้ตรวจสอบแล้วว่ามันไม่มีเนาะ พอไปงานวันเดียวค่ะ กลับมาเกือบมืด ก็เลยไม่ได้มาดูนะคะ พอเช้ามาค่ะ นี่ อันนี้เหลือแต่กิ่งก้านค่ะ ใบหาย นี่ก็ยัง นี่ เหลือนิดนึงค่ะ ปลายๆ ต้นนี้เป็นชายชนที่ป้ายน้อยค่ะ เราก็เลยแยกเอาไว้ ในส่วนของป้ายน้อยนะคะ เราก็จะมี แยกผ่าหัวสำหรับ โทนสีนี้นะคะ มีทั้งแดงป้ายน้อย เราชอบแบบหลายๆโทนค่ะ แล้วดูสิ เนี่ย เหลือแต่ก้านค่ะ วันเดียวเอง อะไรไม่ว่านะ เราก็พยายามพลิกหาดูว่า หนอนเขาอยู่ตรงไหน มันหาไม่เจอน่ะ มันแปลกตรงนี้แหละ เขาหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอาเพื่อนๆลองช่วยหาค่ะ เนี่ย ใบแหว่งนะคะ ปกติเราพลิกเราจะเจอเนี่ย ไม่มี นะคะ ทุกใบ อันนี้เราหาไปแล้วนะ เนี่ย เราก็ปกติเราจะพลิกหาแบบนี้ เนี่ย มันไม่มีค่ะ เราหาแล้วไม่มี แปลกเนาะ กินของเราไปจะหมดดงเลยวันเดียว ไม่รู้ตัวไปไหน เราก็เลยเดินดู ต้นอื่นบ้างค่ะ นี่ค่ะ เผื่อจะมีมาแอบกิน ในตู้เขาไม่มีนะคะ เราก็ เดินดูไปเรื่อยค่ะ โอ้โห สวยเลย ตรงนี้นะคะ เราก็มา หยุดที่กอนี้ เอ๊ะ ทำไมใบมันหลอมแหลมแบบนี้ เก้งเก้งก้างก้าง ก็ย่องเข้าไปใกล้ๆ ย่องเข้าไปอีกค่ะ ทรงมันแปลกๆเนาะ จากที่รวมกันเป็นกอสวยๆเนี่ย ใบตกเลย มาเจอกิ่งนี้ค่ะ ไล่ลงไปเรื่อยๆ เอ๊ะ เธออยู่ไหน นี่ค่ะ ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น2วันเราก็มาดูแล้ว เราไม่เจอตัวนี่2วันตัวขนาดนี้เลยนะ ตัวจริงเท่าประมาณนิ้วก้อยค่ะ เนี่ยแหละบอนสีธรรมชาติจะมีข้อเสียอยู่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ แดดดีมากเลย ฝนก็ตก แดดก็ดี การที่ฝนตกมันก็จะมี อุปสรรคคือหนอนค่ะ ความสวยก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ บอนเลี้ยงธรรมชาติ บางคนถึง เลี้ยงไว้ในตู้เพื่อ ลดปัญหาเรื่องหนอนเนี่ยแหละค่ะ นี่แต่ความสวยเขานะ เราชอบบอนนอกตู้มากกว่า นี่นะคะ และนี่ชายชนที่เราเพิ่งปลูกวันนั้นนะคะ ถ้าใครยังจำคลิปเดิมได้ ใบล่างเขาก็เริ่ม เหี่ยวค่ะ ใบล่าง เก่าไปใหม่มานะคะ นี่ได้แดดค่ะ ชายชนเขาก็ทนแดดเหมือนกัน แต่ว่า แดดร้อยไม่ได้นะคะ ใบมันจะไหม้ สวยๆเลยค่ะ พอลงดินก็เริ่มโตแข็งแรงแล้วนะคะ ดู ต้องทำใจนะคะ บอนสีธรรมชาติต้องเจอหนอน หอยทาก หอยเจดีนะคะ นี่เพิ่งจะทำคลิปเรื่อง หนอนไปนี่ต้องมาทำอีกรอบนึง เพราะเจอตัวอีกแล้ว แต่แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวใบใหม่เขาก็แตกนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันการเลี้ยงต้นไม้ เลี้ยงให้มีความสุข ปกตินะคะ เราจะใช้ ยาเคมีค่ะ พวก อะไรเขาเรียกฟูรดานนะคะ แล้วก็จะเป็น ยาผง ใช้ผสมน้ำหรือใช้โรยค่ะ มันเป็นซองอ่ะ ราคาไม่ถึง100นะคะ แต่ของเรามันหมดไปแล้วก็ยังไม่ได้ซื้อ นี่ค่ะ เราใช้เคมีเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นไม้กิน มันเป็นไม้ประดับค่ะ บางครั้งนะคะ ยาเคมีผงเนี่ย ถ้าเราใส่ถุงมือ ใส่หน้ากากมันก็ปลอดภัยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ